อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธนะครับ วันนี้วันพุธสีเขียวนะครับ <laughs> ทีมชาติไทยนะครับ เมื่อวานนี้ บุกศรีลังกานะครับ <laughs> โจมตีกรุงลังกานะครับ ถล่มเจ้าบ้านศรีลังกาไป 4 ประตูต่อ 0แหมเตะในบ้านเอาชนะได้แค่ 2-0 ไปถึงถิ่นเขานะครับ จัดหนักจัดเต็ม 4-0 นะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางการคว้าตั๋วไป Asian Cup 2027 นะครับ ที่ซาอุดิอาระเบีย และเมื่อคืนนี้ เติร์กเมนิสถานก็เปิดบ้านเอาชนะไต้หวันนะครับไชนีสไทเป 3 ประตูต่อ 1 ก็ทำให้ขณะนี้ทั้ง 2 ทีมนะครับ มี 12 แต้มเท่ากัน Head to Head เราเป็นรองนะครับ เพราะเราแพ้บุกไปแพ้เติร์กมา 1 ประตูต่อ 0 นะครับ นัดสุดท้าย 31 มีนาคมนะครับ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ทีมชาติไทยพบเติร์กเมนิสถาน ชิงตั๋วไป Asian Cup ทีมชาติไทยต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวนะครับ แล้วก็ควรจะชนะเยอะๆด้วย <laughs> คือเสมอหรือแพ้นี่จบนะครับ ตกรอบแน่นอน เพราะว่านัดแรกเราไปแพ้มา เพราะฉะนั้นต้องชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าชนะ 1-0 ก็ head to head เท่ากัน ต้องมาดูผลต่างประตูได้เสียอีก เดี๋ยวก็ต้องมาดูไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อวานนี้เราตุนไปตั้ง 4 เม็ดนะครับ แล้วก็นัดที่ไปถล่มไต้หวันมา 6 ประตูต่อ 1 ก็เอาละน่าจะตุนไว้พอสมควร แต่ว่าเอาให้ชัวร์ต้องชนะเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ไป Asian Cup 2027 แม่นะ ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ คือ <laughs> มันอีก 4 เดือนน่ะ นับจากวันนี้นะครับ 4 เดือนเศษๆได้ซ้ำไป 31 มีนาคมนะครับ โอ้กว่าจะผ่านเดือนพฤศจิกายน ธันวา มกรากุมภา มีนานะครับ 4 เดือนเศษๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ฟอร์มการเล่นของทีมทีมชาติไทยนะครับ กับเติร์กเมนิสถานในห้วงเวลานั้นนะครับ จะเป็นอย่างไร โอ้โหทำไมต้องรอนานขนาดนั้น เอาอย่างน้อยก็ยังมีความหวังนะครับแล้วก็ผลงานเมื่อคืนนี้ก็แจ่มจริงๆนะครับน้องจูดก็หลังจากที่นัดล่าสุดที่ไปอุ่นเครื่องเอาชนะที่อุ่นเครื่องเอาชนะสิงคโปร์ตีนบอดนะยิงจุดโทษพลาดนะครับช่วงท้ายเกม นัดนี้ก็นะก็ <laughs> ยิง2ประตูนะครับเรียกว่า ปลดล็อก ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างความมั่นใจ แม่นะแต่มันนานนะมันนานนะเดือนมีนาปลายเดือนมีนานู่นเมษายนเลยนะครับ ทุ่มตรง31มีนาคมทีมชาติไทยพบเติร์กเมนิสถาน เตรียม ตัวไปเชียร์กันนะครับ ส่วนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนยุโรป จบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมายความว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยได้แชมป์กลุ่ม ซึ่งจะได้สิทธิ์ไป เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอัตโนมัติครบ ทุกกลุ่มนะครับ โอ้โห สกอตแลนด์ กัปตันร็อบโบ ได้ไปบอลโลกนะครับ โอ้นะนี่แหละบางทีมัน ทีมชาติไทยเราก็ต้องดูไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับบางทีมนี่ ได้ไปฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์นะครับหมู่เกาะเคลฟเวิร์ดนะครับ บางทีมนี่โอ้โห รอมา 30-40 ปีนะครับ กว่าจะได้หวน คืนกลับไปใน ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ทีมชาติไทยก็คงต้องมีครั้งแรกแหละนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ เท่านั้นแหละนะครับ Asian Cup ก็ถือว่าจุดประกายความหวังเล็กๆนะครับ ว่า ถ้าต้องการไปเบียดเสียด ตีตั๋วไปฟุตบอลโลกนะครับ ที่ยืนใน Asian Cup ต้องการันตีก่อน เข้าไปอยู่ใน top 10 ให้ได้ก่อนนะครับ โควต้าเอเชียตอนนี้8ทีมครึ่งนะครับ <laughs> แต่ทีมชาติไทยเราต้องเบียดเสียดเข้าไปอยู่ใน top 10 ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น Asian Cup นี่แหละที่จะพิสูจน์ ทีมชาติไทยนะครับก็คิดว่า ภารกิจของสมาคมฟุตบอลนะครับ แอนโทนีฮัดสันซึ่งแม่ <laughs> ทำผลงาน ยอดเยี่ยมนะครับ ทำคุมทีมชาติไทย2นัดอุ่นเครื่องแล้วก็ คัดเลือก Asian Cup ผลงานชนะรวดนะครับก็หวังว่านัดสุดท้ายที่ราชมังคลากีฬาสถาน ก็จะนำความสุขมาให้คนไทยอีกครั้งหนึ่ง จดจ่อ รอเชียร์นะครับส่วนหลังจากนี้ก็จะกลับเข้ามาสู่โหมด ฟุตบอลลีกนะครับ กลับมาคราวนี้ ลิเวอร์พูลโปรแกรมน่าจะพอได้หายใจหายคอนะครับ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นใจเข้าโค้งคริสต์มาสปีใหม่ได้อย่างสวยงามนะครับ มีอะไรน่าสนใจมาพบกัน วันนี้ก็ขอให้ดื่มด่ำความสุขกับชัยชนะของทีมชาติไทยให้เต็มอิ่ม 4 ประตูต่อ 0 เหนือศรีลังกานะครับ ยินดีด้วยกันนะครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ